นิยายเสียงเรื่องอาดา EP ที่เก้า ยายของประกุดแต่งค่ะ หลังจากที่กรคุยกับยูฟ่าเสร็จ กรเลยบอกกับยูฟ่าว่า ไปเถอะ เดี๋ยวเราไปส่งนายที่บ้านเอง วันนี้เราเอารถมา ยูฟ่าบอกว่า ยูฟ่าบอกว่า นายไม่ต้องมาทำเป็นห่วงเราหรอก เมื่อกี้นายยังเข้าข้างคนอื่นอยู่เลย กรไม่พูดจา เขาจูงมือยูฟ่าเข้าไปนั่งข้างๆคนขับ แล้วเขาก็ขับรถออกไป กรถามยูฟ่าว่านายหิวอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราแวะร้านสะดวกซื้อข้างหน้าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนายนั่งรอในรถนะ พอกรลงจากรถไป ยูฟ่าก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ใครๆก็รักแต่ไออาดา ดูสิ ขนาดไอ้กรยังเข้าข้างอาดาเลย แล้วพริกล่ะ พริกก็เอาแต่ปฏิเสธเขา ไม่คุยดีกับเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คำว่าเพื่อนแทบจะไม่มีเหลือ ถ้าไม่มีไอ้อาดาสักคน พริกก็ต้องกลับมาหาเขาเหมือนเดิม เหมือนเมื่อก่อนไง เมื่อก่อนที่ไม่มียูโร ก็ยังมีเขา พริกก็ยังสนใจเขาเหมือนเดิม ยูฟ่าได้แต่คิดไปคิดมา สักพักเขาก็เห็นอาดา เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อกับเพื่อนของเขา ยูฟ่าได้แต่คิด ทำไมโชคดีอย่างนี้ เจอไอ้อาดาพอดี เขามองซ้ายมองขวา รถกำลังติดเครื่องอยู่ เขาข้ามไปทางฝั่งคนขับ เขาคิดในใจตอนนี้ ถ้าไม่มีไอ้อาดาสักคน พริกก็ต้องรักเขา ยูฟ่าตอนนี้กำลังสติหลุดไปแล้ว เขาเหยียบคันเร่ง แล้วพุ่งเข้าไปที่จะชนอาดา แต่โชคดีที่เพื่อนที่มากับอาดาเห็นซะก่อน จึงได้พากันกระชากหลบข้างทางทันพอดี มาตินที่มาพร้อมกับอาดาได้แต่โวยวายว่า อีบ้าเอ้ย ขับรถยังไงเนี่ย เกือบชนเขาให้แล้ว ไปดูซิว่ามันเป็นใคร มาตินหันมามองอาดา อาดา นายเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม ไปดูซิมันจอดรถแล้ว มันเป็นใคร เนี่ยมันเจตนาที่จะชนเราเลยนะ อาดา กับมาตินรีบไปดู คนที่นั่งอยู่ในรถ ก็คือยูฟ่านั่นเอง ตอนนี้มือไม้ของยูฟ่าสั่นไปหมด เมื่อกี้เขาสติหลุดไป ตอนนี้กำลังคิด และกำลังตระหนักได้ว่าตัวเองทำในสิ่งที่ไม่ควรทำไป ก่อนรีบวิ่งออกมาจากร้านสะดวกซื้อ แล้ววิ่งไปที่รถเหมือนกัน เขาเปิดประตูออกมา แล้วก็ชากคอ ยูฟ่าออกมา ยูฟ่า นายทำอะไรลงไป นายจะฆ่าคนเหรอ ยูฟ่า นายมีสติหน่อยสิ ทำไมนายต้องทำแบบนี้ด้วย ก่อนโวยวายและกระชากคอยูฟ่า ยูฟ่าบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้ตั้งใจนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เรา เราไม่มีสติ เราไม่ได้ตั้งใจ มาตินเดินเข้ามาแล้วชกยูฟ่า แกไม่ได้ตั้งใจเหรอ ถ้าเมื่อกี้ เรากระชากอาดาออกไม่ทัน ก็คงโดนนายชนตายไปแล้ว นี่เหรอไม่ได้ตั้งใจ แบบนี้ไปคุยกับตำรวจดีกว่า อาดาเห็นยูฟ่ากำลังแตกตื่น เขาก็เลยเดินไปคุยกับยูฟ่าและบอกว่า ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย นายเห็นว่าชีวิตคน เป็นเหมือนของเล่นหรือยังไง นายทำแบบนี้ ถึงเราจะบาดเจ็บหรือเป็นอะไรไป แต่คนที่จะเสียใจคือพ่อแม่ของนายมากกว่านะ นายคิดว่านายทำแบบนี้แล้วมันคุ้มเหรอ ยูฟ่าร้องไห้แล้วบอกว่า เราไม่ได้ตั้งใจ เมื่อกี้เราสติหลุดไป เราขอโทษนะ เราขอโทษ นายอย่าเอาเรื่องเราเลยนะ ต่อไปเราจะไม่ทำแบบนี้อีก อาดาเลยบอก คนอย่างนายถ้าไม่ได้รับบทเรียน ก็คงจะไม่จำไปตลอดชีวิตนั่นแหละ นายคิดว่านายดีกว่าคนอื่น นายคิดว่าคนอื่นต้องรักนายคนเดียว พอไม่ได้ดั่งใจ นายก็จะทำลายคนอื่นแบบนี้เหรอ มาตินเลยบอกว่า ไปเถอะแจ้งตำรวจกัน แถวนี้ก็มีกล้องวงจรปิดด้วย นี่มันเจตนาฆ่าชัดๆ กรเลยหันไปคุยกับอาดาว่า อาดา นายให้อภัยยูฟ่าเถอะ ตอนนี้สติสตังยูฟ่าก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เขาคงไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อาดาหันมาบอกกร นายจะเข้าข้างเพื่อน นายก็เข้าข้างไปสิ ทำไมต้องให้เราเห็นใจด้วย ถ้าเมื่อกี้เราหลบไม่ทัน คนที่จะต้องนอนอยู่ข้างถนนตรงนั้นก็คงเป็นเราไปแล้ว สักพักหนึ่ง ยูจินและเพื่อนก็เดินมาสมทบ ยูจินถามอาดาว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น อาดาก็เล่าให้ยูจินฟัง ยูจินเลยบอกว่า ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วย ทำไมต้องทำร้ายคนอื่นด้วย ยูฟ่าตอนนี้เขาทั้งสั่นและกลัวไปหมด เขาบอกกับยูจินว่า พี่ขอโทษยูจิน พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ขอโทษ นายบอกเพื่อนนายได้ไหม อย่าเอาเรื่องพี่ได้ไหม อาดาเลยบอกว่า นายสำนึกผิดจริงเหรอ คนอย่างนายนี่นะจะสำนึกผิด ยูฟ่าบอก เราสำนึกผิดจริงๆ เราเราจะไม่ทำแบบนี้อีก นายให้อภัยเราได้ไหม อาดาคิดในใจ ถือซะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่จะทำให้อดีตน้องชายก็แล้วกัน อาดาเลยบอกว่า ครั้งนี้เราให้อภัยนายก็ได้ แต่ถ้ามีครั้งต่อไป เราไม่เอานายไว้แน่ จากนั้นพวกของอาดาก็เดินจากไป กรไปส่งยูฟ่าที่บ้าน กรไม่คุยอะไรกับยูฟ่าเลย ยูฟ่ายิ่งเครียดเข้าไปใหญ่ เขาพยายามขอโทษกร กร เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ เราขอโทษ กรเลยบอกว่า นายก็ไปคิดให้ดีๆแล้วกัน ว่าตัวเองทำผิดอะไร เราส่งนายแค่นี้นะ แล้วกรก็ขับรถจากไป ยูฟ่าได้แต่นั่งคิด เขา เขาทำผิดจริงๆ นี่เขาคิดถึงกับจะเอาชีวิตคนอื่นเลยเหรอ เพราะว่าพริกไม่รักเขาแค่นั้นเหรอ เขามองรูปที่เคยถ่ายคู่กับพี่ชายของเขา นั่นก็คือยูโร เมื่อก่อนเขาก็เคยทำร้ายจิตใจยูโร จนยูโรต้องจากไป นี่เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวขนาดนั้นเลยเหรอ ยูฟ่าได้แต่นั่งร้องไห้ ทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ตัดมาทางฝั่งอาดา ตอนนี้เขาก็กำลังคิดว่า ความรักมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ จนทำให้ยูฟ่า จนเกือบจะฆ่าเขา ยูจินก็ขอโทษขอโพยแทนยูฟ่า อาดาบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เรื่องมันผ่านไปแล้ว สักพักพริกได้ยินข่าวก็รีบมาหาอาดา อาดาและพริกคุยกัน พี่ขอโทษจริงๆนะอาดา พี่ไม่รู้ว่ายูฟ่าจะสติแตกขนาดนั้น นายไม่เป็นไรใช่ไหม แล้วพี่ก็ขอบใจแทนยูฟ่าไม่เอาเรื่อง อาดาเลยบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้ามีครั้งหน้าผมก็ไม่ให้อภัยเหมือนกัน อาดาบอกกับพริก ผมว่าเรื่องนี้พี่ต้องไปเคลียร์ให้รู้เรื่องแล้วนะ ถ้าเราจะคบกันจริงๆ แต่เพื่อนของพี่ยังเป็นแบบนี้ต่อไป ผมว่าเราคงไปด้วยกันไม่รอด พริกเลยบอกว่า เดี๋ยวพี่จะไปคุยกับยูฟ่าให้รู้เรื่อง นายไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวพี่รีบกลับมานะ พริกก็ไปหายูฟ่าที่บ้าน เขาเห็นยูฟ่านั่งร้องไห้ พลิกก็เลยบอกกับยูฟ่าว่า นายทำแบบนี้ไม่ถูกนะ นายทำไมคิดถึงจะเอาชีวิตคนอื่นแบบนี้ล่ะ ยูฟ่าบอกว่า ตอนนั้นเราสติหลุดไป เราฝากขอโทษอาดาด้วยนะ เราคิดได้แล้วล่ะ การทำร้ายคนอื่น ก็ไม่ได้ทำให้นายกลับมาชอบเราหรอก เพราะคนที่นายชอบตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่เราอยู่แล้ว พริกเลยบอก เราก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันไง เป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันตลอดไปแบบนี้ไม่ดีกว่าหรอ ถึงเราไม่ได้รักนายแบบคนรักนะยูฟ่า แต่เรามีความรักและปรารถนาดีแบบเพื่อนให้นายตลอดนะ ยูฟ่าร้องไห้แล้วบอกว่า เราผิดเองแหละ ที่ไขว่คว้าในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เราขอโทษด้วยนะ เราขอโทษ ตั้งแต่เรื่องที่ทำให้ยูโรต้องจากไป เป็นความผิดของเราเองที่ทำเรื่องสารพัดให้ยูโรเข้าใจผิด ทั้งแย่งความรักจากพ่อแม่ เราเป็นคนที่ไม่ดีเลยใช่ไหม พริกเลยบอกว่าอย่าคิดแบบนั้นเลย เรื่องมันผ่านไปแล้ว เริ่มต้นกันใหม่เถอะ เราเป็นกำลังใจให้นายนะ ยูฟ่าพยักหน้าแล้วบอกว่าขอบใจมากเลยนะ เราจะเป็นคนใหม่ เราจะกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ขอบใจนายมาก แล้วพริกก็กลับมาหาอาดา พริกเล่าเรื่องต่างๆให้อาดาฟัง อาดาเลยบอกว่า ให้จบแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ อย่าผูกความแค้นต่อกันเลย ใช่ว่าอยู่ด้วยความแค้นจะมีความสุข จากนั้นก็ผ่านมาอีกหลายวัน วันนี้อาดาและยูฟ่าได้มาเจอกันอีกครั้ง ยูฟ่ามาเพื่อจะขอโทษอาดาจากใจจริง เราขอโทษนายจริงๆนะ กับเรื่องที่แล้วมา ที่เราหาเรื่องนายและจะทำร้ายนาย อาดาบอกว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะ นายกลับตัวกลับใจได้ก็ดีแล้วล่ะ ยูฟ่าบอกว่า คนที่เราไม่ได้ขอโทษอีกคนนึง ก็คือพี่ชายของเราเอง ไม่รู้บอกไปตอนนี้ เขาจะได้ยินหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรหรอก เราพยายามใช้ชีวิตให้ดี ที่จะขอโทษเขา และปรับตัวปรับใจเป็นคนใหม่ ขอโทษนายจริงๆนะอาดา ขอให้ความรักของนาย สมหวังและราบรื่น อาดายืนมองยูฟ่าที่เดินจากไป ยูฟ่าคงคิดได้แล้วล่ะ ว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาไม่ถูกต้อง ดีแล้วล่ะ ให้มันจบอย่างนี้ก็ดี ต่อไปก็จะได้ไม่ผูกใจเจ็บต่อกัน พริกที่ไม่รู้ว่ายืนอยู่ข้างหลังอาดาตั้งแต่เมื่อไหร่ อาดาหันมาถึงกับตกใจ เอ๊ะ ทำไมพี่มายืนอยู่ตรงนี้ ผมตกใจหมดเลย พี่ได้ยินหมดแล้วใช่ไหม ที่ยูฟ่ามาขอโทษผม พริกพยักหน้าแล้วบอกว่าใช่แล้ว ดีแล้วล่ะ ให้เลิกแล้วต่อกันไป ไปเถอะ อยากกินอะไรวันนี้พี่เลี้ยงเอง อาดาเลยบอกว่า กินอะไรก็ได้ง่ายๆ พริกเลยบอก ไอ้ที่ว่าง่ายๆเนี่ย นึกแล้วปวดหัวจริงๆ ถ้าอย่างนั้น เอาอย่างนี้ละกัน ไปกินอย่างที่พี่ชอบละกัน ทั้งคู่เดินจูงมือกันไป อาดาก็หันไปยิ้มให้พริก พริกเลยถามว่า เป็นอะไร ยิ้มหน้าบานเชียว อาดาเลยบอกว่า คนมีความสุขก็ขอให้ยิ้มหน่อยไม่ได้หรอ พริกก็ยิ้มและเดินไปด้วยกัน อาดาคิดในใจ เรื่องต่างๆก็ผ่านไปแล้ว ขอให้ต่อไปนี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็พอ ยังดีที่คนที่เดินจูงมือกับเขาทั้งสองชาติยังเป็นคนเดียว คนเดียวที่อยู่ในใจของเขาตลอดมา นั่นก็คือพริกนั่นเอง ต่อไปเขาขอใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขละกัน เรื่องที่ผ่านมาแล้ว ก็ขอให้ผ่านเลยไป เมื่อคิดได้อย่างนั้น อาดาก็มีความสุขและยิ้มออกมาด้วยใจที่เป็นสุข การที่เราอยู่โดยไม่มีความทุกข์หรือความแค้น ทำให้เรามีสติ และจะมีความสุขตลอดไป เรื่องอนาคตไม่ว่าจะเป็นยังไง ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตละกัน ตอนนี้แค่ขอมีพริก และมีครอบครัวคนรอบข้างที่หวังดีกับเขา ก็พอแล้ว อาดาคิดในใจและยิ้ม